สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ Android นะครับ รุ่นไหนมีโปรพิเศษมีราคาพิเศษ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่น ให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G นะครับมือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในปีนี้ เปิดตัวมาพร้อมกับ A55 5G นะครับซึ่งก็มีโปรน่าสนใจทั้ง 2 รุ่น ใครอยากจะดู A55 นะครับก็ย้อนกลับไปดูได้ แต่ว่าคลิปวันนี้เรามาดูราคาส่งท้ายเดือนของ Samsung Galaxy A35 5G กันนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาดูกันว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด ในเรื่องของสเปคนะครับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A35 5G มาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับจอภาพของเขาจะเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิตความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังนะครับให้มา 3 ตัวความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos 1380 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android ก็จะเป็นเวอร์ชัน14 นะครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.1 หน่วยความจำนะครับสำหรับแรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุนะครับให้มา 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 12 มีนาคมปี 2024 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ สีม่วงอ่อนนะครับ สีฟ้าอ่อนแล้วก็สีดำนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A35 5G รุ่นนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่น่าซื้อแล้วก็ราคาน่าสนใจด้วยนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมปี 2024 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิมมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับ วันนี้มีการจัดโปร Last Flash Sale ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรลดราคาส่งท้ายเดือนสำหรับ Lazada ก็จะเป็นแคมเปญ Payday นะครับ แจกคูปองส่วนลดมากมาย อยากจะได้ส่วนลดอยากจะได้คูปองเพิ่ม กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ คูปองแล้วก็ส่วนลดจะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ 13,999 ลดราคาเหลือเพียง 1,190 บาท เก็บคูปองนะครับนำมาใช้ลดเพิ่มได้อีกอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 9,500 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือครบทุกสี วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ การโอนผ่านทางธนาคาร รวมถึงการผ่อนชำระในขั้นตอนการจ่ายเงินเราก็ไปเลือกได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada โดยตรงนะครับ จากราคาปกติ 13,999 ลดราคาเหลือ 11,333 บาท มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB รุ่นนี้แบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ 15,990 บาท ลดราคาเหลือ 11,455 บาทนะครับสำหรับโปร Payday เริ่มแล้ววันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ อยากจะซื้ออะไรก็กดเข้าไปที่ลิงก์รวมถึงอยากจะได้ส่วนลดจากร้านนี้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada เช่นเดียวกันสำหรับสีมีครบทุกสีครบทุกความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ต้นๆ เท่านั้น ชอบร้านไหนนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูส่วนลด หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A35 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB แบตอึด 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไฟ 25 วัตต์นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.6 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 11,599 บาทนะครับ แต่ว่าพิเศษช่วงนี้เขามีโค้ดส่วนลดจากร้านให้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ลด 200 บาท ลด 10%นะครับ เป็นโค้ดเงินคืนหรือว่าจะลด 500 บาท ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ แล้วก็ไปเก็บคูปองส่วนลดก่อนที่จะสั่งซื้อได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง 36 เดือนนะครับ ซึ่งก็จะผ่อนเดือนละ 390 บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A35 5G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงขายโดยทาง Shopee Super T4 1234 นะครับจากราคาปกติ 13,999 ลดราคาเหลือเพียง 1888 บาทเท่านั้น มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันอยากจะผ่อนได้จัดส่งให้ฟรีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A35 5G เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่ 11,390 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้ดูกัน 3 ร้านชอบร้านไหนนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูราคากันนะครับว่าถ้าเราจะซื้อพร้อมโปรล่าสุดในช่วงปลายเดือนแบบนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจไหมเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 6,999 บาทนะครับราคานี้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อย่างเช่นถ้าเราเข้าไปสั่งออนไลน์นะครับเขาจะมีโค้ดส่วนลดราคาเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 5,999 บาทเท่านั้น ในส่วนของสีมีให้เลือก 3 สีนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบ มาเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา 7,699 บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 8,799 นะครับโปร 699 ราคา 9,499 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 7,699 เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 8,799 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 9,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 6,999 นะครับแล้วก็โปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 7,699 เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 8,799 โปร 699 ราคา 9,499 ทั้ง 3 โปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 11,999 บาท นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G จากค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรครับก็จะเป็นของค่าย AIS Samsung Galaxy A35 5G RAM 8 ROM 128 GB ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 7,699 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับเหลือ 6,699 บาท รวมถึงถ้าเรามี AIS Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกด้วยนะครับสำหรับสีมี 3 สีวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เช่นกันนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A35 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 7,699 นะครับย้ายค่ายมีส่วนลดให้ 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,199 บาทประมาณนี้โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 7,699 บาทค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 โปร 899 ราคา 8,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 900 โปร 699 ราคา 9,499 ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดในช่วงปลายเดือนสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A35 5G นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ